ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อวงเดือนค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
สัตยามละค่ะ
อายุ
ห้าสิบสอง
มีอาการเป็นไงคะ
ปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
แล้ว ข้อมันโปนออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กำมือได้ค่ะ กำมือได้ไหม
จำได้แค่นี้เอง จำไม่ได้
อืม แล้วไปหาหมอบ้างไหมคะ
ไปค่ะ
ไปหาหมอแล้วหมอว่าไง
หมอก็ไม่ว่าอะไรก็ให้ยามากินก็บอกว่าเป็นรูมาตอยด์
เป็นมานานยังคะ
เป็นมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วกินยารูมาตอยด์มาตลอด
ตลอดค่ะ
ก็ดีขึ้นไหมคะที่กินยาหมอ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
สวัสดีค่ะ คุณวงเดือน
สวัสดีค่ะ
ทานอาหารเฮคารากี่วันแล้วคะเนี่ย
สามวันแล้วค่ะ
เออ ช่วยเดินเข้ามาใกล้อีกนิดค่ะ มีอาการเป็นไงบ้างคะหลังจากทานอาหาร
ก็รู้สึกเบาลงจากที่เคยเป็นที่เคยปวดก็เบาลงหน่อยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้ววันแรกที่คุณวงเดือนทานเป็นยังไงคะ
โอ้โหรู้สึกปวดมากเลยค่ะปวดแทบจะแย่เลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วทนไหวไหมคะ
ก็ทนไหวเหมือนกันนะคะกว่าจะทนไม่ไหวเหมือนกัน แต่ก็ต้องทนอยากหาย
<laughs> ค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูที่ที่เป็นนะคะ คุณวงเดือนเป็น เป็นโรครูมาตอยด์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ทานไปแล้ว วันนี้เป็นวันที่สี่
ค่ะ ค่ะ
อาหารเสริมเฮคารานะคะ
ค่ะ
กินแล้วข้อที่บวมเนี่ย
ก็ยุบลงค่ะ
ยุบลง
ค่ะแล้วก็กำได้
แล้วได้
เช้าขึ้นมาก็กำได้ปกติจะกำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วแล้วได้ทาน คุณยาคุณหมอไหมคะ
ไม่ทานนะคะทานแต่ยาคุมผิวหนังเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะขอถ่ายที่เท้าเลยค่ะ ที่เท้านี่
ยุบ
ยุบลงนะคะตอนที่ถ่ายวันแรกเรารู้สึกจะบวมที่ข้อตามนิ้วเท้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทานแล้วนอนหลับสบายไหมคะ
โอ้โหนอนหลับสบายเลยค่ะลืมตื่นเลย
<laughs> ธรรมดากลางคืนจะปวดไหมคะ
จะปวดค่ะปกติจะปวดถ้าเราก่อนหน้าที่จะยังไม่ได้ทานตัวเนี้ยจะปวดกลางคืนเช้ามาก็ลุกไม่ไหว
ค่ะ
ข้อก็จะบวมตามนิ้วตามขา
อืม อืม
ก็จะบวมพอทานไปแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเบาลง
อืม
แล้วก็มันก็จะยุบ
วันแรกเห็นเดินกระเพกกระเพกกระเพกนะคะ
โอ้โหวันแรกเดินไม่ขึ้นเลย
ลองลองลองเดินให้ดูสิคะ
เดินแทบไม่ได้ ตอนนี้เดินคล่องหน่อย
อืมค่ะ
ดีขึ้น แล้วก็นิ้วเราก็กำได้
อ๋อ
ปกติเช้าขึ้นมานิ้วจะกำไม่ได้
อืม
จะแข็งจะอะไรนี่พอเรากินยาเข้าไปแล้วก็โอเค แต่มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปอะนะ
นี่คุณวงเดือนนี่เป็นโรคอะไรร่วมด้วยคะเนี่ย
เพราะเป็นนาน โรคสะเก็ดเงินค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้แผลสะเก็ดเงินไม่ขึ้นนะคะ
แล้ว อ่า ไม่ขึ้นค่ะ
ตอนนี้ลงอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะวันนั้นเราถ่ายไปดูท่าทางแผลคุณจะขึ้น
ค่ะ แผลจะขึ้นอยู่ตอนนี้ก็เบาลง
อืม อืมโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามอาหารเสริมเฮคาราในช่วงต่อไปอีกประมาณสัก สามสี่ วันข้างหน้านะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ